ถ้าวันนี้คุณเป็นคนหนึ่งที่เรียกได้ว่าไม่รู้จะถือครองอะไร ความรู้ในการลงทุนก็ไม่มีกลัวว่าวันนี้คุณลงทุนแล้วจะเจ๊ง และแบบนี้ต้องทำยังไงดี คลิปนี้มีทางออก สวัสดีครับผม CoachBall นะครับวันนี้ก็กลับมานะครับหลังจากห่างหายการทำคลิปไปแบบพักใหญ่เลยนะครับยังไงก็ตามทีต้องขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับที่แบบว่ายังคงติดตามกันแล้วก็สนับสนุนกันนะครับคือด้วยช่วงที่ผ่านมานะครับได้มีโอกาสไปทำคลาสหลายๆคลาสพอสมควรเลยนะครับแล้วก็ทำ consult ด้วยเช่นเดียวกันเลยไม่ได้แบบลงคลิปสักเท่าไหร่นะครับผมแล้ววันนี้ผมดีใจมากๆนะที่แบบได้มีโอกาสกลับมาทำคลิปนะครับซึ่งคลิปที่กำลังจะทำในวันนี้นะเป็นคลิปที่แบบว่ามาจากคนที่เขา consult หรือว่าคนที่เขาแบบพบเจอปัญหาบางอย่างเนาะแล้วเขาก็มาปรึกษากับผมเราเลยตัดสินใจที่จะทำเป็นคลิปซึ่งต้องบอกว่าในยุคนี้เนี่ยคุณรู้อยู่แล้วนะครับว่าดอกเบี้ยเงินฝากเนี่ยคือมันต่ำเตี้ยเรี่ยดินมากๆถ้าเกิดวันนี้คุณเอาเงิน100บาทไปฝากในธนาคารนะครับคุณจะได้ดอกเบี้ยกลับมาที่25สตางค์เงินฝากของคุณก็จะแพ้อัตราเงินเฟ้ออย่างแน่นอนและแบบนี้เราควรจะเอาเงินไปไว้ที่ไหนดีผมเชื่อว่าใครหลายๆคนในที่นี้คงเคยได้ยินประโยคนี้นะครับมีเงินถือเป็นน้องครับมีทองถือเป็นพี่ครับใช่ครับถ้าวันนี้คุณเป็นคนหนึ่งที่เรียกได้ว่าคุณไม่มีความรู้ในเรื่องของการลงทุนเลยนะครับคุณกลัวที่จะลงทุนแล้วเจ๊งนะครับหรือว่าไม่รู้ว่าจะเอาเงินไปวางในสินทรัพย์ประเภทไหนดีนะผมคงแนะนำให้คุณเอาเงินไปวางไว้ในทองคำครับเพราะอะไรล่ะครับอย่างที่ใครหลายๆคนรู้นะครับถ้าคุณศึกษาประวัติศาสตร์ดีๆนะครับศึกษาข้อมูลดีๆนะครับทุกวันนี้คุณเห็นข่าวเต็มไปหมดนะครับว่าหลายๆประเทศนะครับเรียกได้ว่าพิมพ์เงินกันสะบั้นหันแหลกเลยนะพิมพ์เงินกันเป็นว่าเล่นเลยนะครับหมายความว่าเงินที่ถูกพิมพ์ออกมาครับจะทำให้ปริมาณของจำนวนเงินนะครับมันมากมายมหาศาลนะครับจนล้นโลกนะครับแล้วสิ่งที่ทำตรงนี้ครับคือการพิมพ์เงินครับมันจะทำให้อัตราเงินเฟ้อของโลกนี้สูงขึ้นครับซึ่งคุณเห็นได้ชัดเจนอยู่แล้วครับว่ามันส่งผลกับอัตราดอกเบี้ยเงินฝากครับทุกวันนี้ดอกเบี้ยเงินฝากก็จะลดต่ำลงมาเรื่อยๆนะครับปริมาณเงินที่มากเกินไปมันส่งผลยังไงถ้าวันนี้คุณคือคนหนึ่งคนนะครับคนหนึ่งคนเนี่ยที่แบบว่าต้องการอาหารนะครับแล้วคุณก็ไปเจอปลานะครับเป็นปลาตัวใหญ่มากๆนะครับแล้วคุณเป็นคนเดียวที่จะได้กินมันนั่นหมายความว่าคุณจะเป็นหนึ่งคนที่ได้ครอบครองปลาชิ้นนั้นแล้วกินปลาชิ้นนั้นแบบเต็มๆในทางตรงกันข้ามครับถ้าวันนี้คนหนึ่งคนคือตัวคุณเปลี่ยนกลายเป็นคน10คนครับแต่เนื้อปลาเนี่ยยังมีเพียงแค่ชิ้นเดียวชิ้นใหญ่ๆนะครับมันจะกลายเป็นว่าเนื้อปลาชิ้นนั้นจะต้องถูกแบ่งออกเป็น10ส่วนครับมันก็เหมือนกับวันนี้ครับคุณพิมพ์เงินครับเพิ่มปริมาณของธนบัตรครับเพิ่มปริมาณของจำนวนเงินเข้าสู่ระบบครับซึ่งปริมาณธนบัตรที่เข้าไปในระบบครับเพื่อจับจ่ายใช้สอยมันก็จะเทียบเท่ากับปริมาณคนที่ผมยกถึง10คนนะครับที่มันเพิ่มขึ้นนะครับและตอนที่คนเยอะขึ้นเนื้อปลาที่ได้กินต่อคนก็จะชิ้นเล็กลงหรือน้อยลงนั่นเองเช่นเดียวกันครับปริมาณเงินที่ถูกอัดเข้าไปในระบบครับมันก็จะกลายเป็นว่า มูลค่าของเงินดั้งเดิมของมันครับก็จะถูกทำให้ลดเล็กลงเล็กลงเล็กลงอย่างต่อเนื่องครับแล้วมันเกี่ยวข้องอะไรกับทองคำหรือทำไมผมถึงบอกว่าถ้าวันนี้คุณไม่มีความรู้ คุณควรเริ่มต้นศึกษาจากการลงทุนในทองคำไปก่อน หากคุณได้เคยมีโอกาสดูหนังจีนกำลังภายในนะหรือดูหนังแนวแบบยุคโรมันย้อนกลับไปครับคุณจะรับรู้เรื่องราวเลยนะว่าจริงๆแล้วทองคำมันมีมากว่า 1,000 ปี แล้วสิ่งเหล่านี้ครับมันถูกใช้ครับในการแลกเปลี่ยนครับวันนี้คุณอยากจะกินอาหาร คุณก็ใช้ทองคำแลกถ้าวันนี้คุณอยากจะได้ที่พักครับคุณก็ใช้ทองคำในการวางไปจนถึงเรื่องของของมีค่าด้วยเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าเมื่อก่อนเนี่ยเราใช้ทองคำเนี่ยเป็นสิ่งมีค่าในการแลกเปลี่ยนมาแบบยาวนานมากๆนะครับจนถึงจุดที่เรียกได้ว่ามีการพิมพ์เงินกระดาษมากขึ้นเข้าสู่ระบบการเงินของโลกนะครับซึ่งเดิมเนี่ยเรียกได้ว่ามีกฎอยู่นะว่าถ้าวันนี้คุณจะพิมพ์เงินกระดาษเข้าสู่ระบบ คุณจะต้องวางทองคำครับในการค้ำประกัน คุณจะพิมพ์เงินได้ คุณก็ต้องมีทองคำในการวางค้ำ back up นั่นเองครับ ถ้าเกิดคุณไม่มีทองคำในการวาง back up ครับ คุณก็จะไม่สามารถพิมพ์เงินออกมาได้นะครับ จนสิ่งที่เกิดขึ้นนี้นะครับมันถูกเปลี่ยนแปลงไปอย่างชัดเจนในปี 1971 ครับที่ประธานาธิบดีริชาร์ดนิกสันนะครับของสหรัฐอเมริกาครับได้ทำการยกเลิกครับกฎที่เรียกได้ว่าเฮ้ยวันนี้คุณจะพิมพ์เงินนะครับคุณจะต้องเอาทองคำในการ back up แต่คราวนี้ครับเขาเปลี่ยนเป็นใช้เงิน US ครับเป็นตัวแทนครับเป็นเงินสำรองครับให้เงิน US ครับเทียบเท่ากับมูลค่าทองคำ1ออนซ์และยิ่งไปกว่านั้นครับถ้าวันนี้จะพิมพ์เงินครับไม่จำเป็นที่ต้องวางทองคำในการ back up แค่ถือเงิน US ก็เพียงพอแล้วพูดง่ายๆครับเลยกลายเป็นว่าเงิน US เป็นเงินทุนสำรองที่ใช้ในการ back up แทนนะครับสามารถพิมพ์เงินกระดาษเข้าสู่ระบบได้แบบไม่จำกัดเลยนะสิ่งที่เกิดขึ้นมันเสมือนกับที่ผมเล่าเรื่องคน1คนกินปลาครับได้ปลาชิ้นใหญ่นึกออกไหมแต่พอเป็นคน10คนเนี่ยชิ้นปลามันก็จะเล็กลงเคสนี้ก็เช่นกันครับถ้าคุณพิมพ์เงินแบบไม่จำกัดครับมันจะกลายเป็นว่ามูลค่าของเงินของคุณครับมันจะลดลงจนเข้าใกล้ศูนย์ซึ่งคุณต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าทองคำเนี่ยมันมีปริมาณอยู่อย่างจำกัดแล้วของเดิมนะครับเรียกได้ว่ามันก็มีมูลค่าในตัวมันนึกออกไหมเพราะว่าผู้คนเนี่ยให้คุณค่าแล้วมันก็ถูกใช้ในการ back up ในการพิมพ์เงินนะครับมันเลยกลายเป็นว่าทุกครั้งที่คุณพิมพ์เงินมากขึ้นครับมูลค่าของทองคำก็จะสูงขึ้นตามไปด้วยเช่นเดียวกันนะครับแล้วผมอยากบอกคุณอย่างนี้ครับถ้าคุณไปดูประวัติศาสตร์ดีๆนะครับย้อนไปนะครับจากปี 2000 จนถึงปีล่าสุดปัจจุบันก็คือ 2020 ครับตัวเลขเหล่านี้นะมันเป็นตัวเลขจุดสูงสุดครับโดยประมาณนะครับในแต่ละปีนะครับโดยหน่วยของมันคือ US ต่อออนนะครับในปี 2000 ครับมูลค่าของทองคำนะครับทองคำน้ำหนัก 1 ออนซ์นะครับมีค่าเท่ากับ 314 US ดอลลาร์นะครับพอปี 2001 มูลค่าของทองคำลดเหลือ 290 นะครับนี่คือจุดสูงสุดนะครับในแต่ละปีนะครับปี 2002 ครับอยู่ที่ 325 ครับ 2003 อยู่ที่ 400 นะครับ 2004 อยู่ที่ 453 ครับ 2005 อยู่ที่ 521 ครับ 2006 อยู่ที่ 823 2007 อยู่ที่ 821 ครับ 2008 อยู่ที่ 1018 ครับ 2009 เพิ่มไปอีกครับ เป็น 1,206 US ครับ ปี 2010 ครับ เพิ่มไปเป็น 1,420 ครับ ปี 2011 ครับ คือ 1906 ครับ ปี 2012 คือ 1776 ครับ 2013 คือ 1694 ครับ ลดลงแล้วนะครับ 2014 เหลือ 1389 ครับ 2015 คือ 1303 2016 1369 เริ่มพลิกกลับขึ้นมาครับ 2017 1355 ครับ ดูทรงๆคงที่นะครับ 2018 1364 ครับ สำหรับผมก็ถือว่าคงที่ครับ หากเทียบกับ 2016 2019 ขึ้นมาที่ 1549 ครับ 2020 พีคสุดครับในปีนี้ครับอยู่ที่ 2,069 โดยประมาณครับ คุณจะเห็นชัดเจนนะครับว่าภาพรวมของทองคำตลอด 20 ปีที่ผ่านมานะครับ โดยประมาณนะครับมันเพิ่มขึ้นนะครับ เพิ่มขึ้นตลอดนะ มันอาจจะมีบางปีที่ลดลงบ้าง แต่ละปีตัวเลขที่ผมพูดถึงมันเป็นตัวเลขที่เป็นแบบราคาทองคำสูงที่สุดนะ และถ้าวันนี้ครับคุณคิดว่าคุณไม่รู้จะเอาเงินออมของคุณไปไว้ในไหนครับ เอาเงินออมของคุณไปลงทุนในอะไร ผมก็ยังคงยืนยันจากข้อมูลตรงนี้ครับ แนะนำคุณครับว่าให้คุณเก็บสะสมออมในทองคำครับ เพราะถ้าคุณดูข้อมูล 20 ปีย้อนหลังครับ ทองคำให้ผลตอบแทนแบบเติบโตขึ้นโดยเฉลี่ยนะครับอยู่ที่ 28% นะ 28% คุณอย่าลืมนะ นี่คือตัวเลขที่แบบว่าคุณเข้าซื้อในจุดที่แบบราคาสูงที่สุดด้วยนะ หรือต่อให้คุณนะครับมอง 10 ปีย้อนหลังล่าสุดครับ ทองคำก็ยังให้ผลตอบแทนโดยเฉลี่ยกับคุณอยู่ที่ 7-8% ซึ่งถ้าเกิดคุณซื้อได้ต่ำกว่าตัวเลขจุดพีคนี้ คุณก็มีโอกาสที่จะทำผลตอบแทนได้มากกว่านั้นด้วยเช่นเดียวกันนะครับ เรียกได้ว่าไม่ว่าคุณจะมอง worst case มุมไหนก็ตามทีสิ่งที่เกิดขึ้นคือมันสามารถให้ผลตอบแทนชนะเงินเฟ้อกับคุณได้อย่างแน่นอน มันมีแอปพลิเคชันที่เขาพร้อม support คุณนะครับ คุณสามารถออมเงินแบบ 10 บาทก็ได้เดือนละพันก็ได้แล้วแต่คุณนะครับว่าคุณจะออมรูปแบบไหนยังไงดีนะครับ ซึ่งถ้าคุณอยากรู้รายละเอียดพวกนั้นคุณสามารถ inbox เข้ามาหลังไมค์หาผมครับ และสุดท้ายและท้ายที่สุดครับสำหรับใครก็ตามทีนะครับถ้าคุณได้มีโอกาสฟังหรือชมคลิปคลิปนี้ครับแล้วคุณคิดว่าคลิปคลิปนี้มันดีและมีประโยชน์ครับฝากเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับด้วยการกดไลค์ครับกดแชร์แล้วก็กด Subscribe ครับหรือพิมพ์คอมเมนต์ด้านใต้เข้ามาได้เลยนะครับในกรณีที่แบบว่าเอ้ยคุณต้องการติชม และผมหวังว่าครับคุณจะเอาทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมแชร์และแบ่งปันในคลิปคลิปนี้ครับลองเอาไปลงมือทำดูครับเพื่อตัวคุณเองครับเพื่อครอบครัวของคุณและเพื่อคนที่คุณรักครับแล้วไว้อัปเดตผลกันอีกทีนะครับว่ามันเป็นอะไรยังไงบ้างสามารถพิมพ์อัปเดตกันมาได้ที่ Line แอดด้วยเช่นเดียวกันนะครับผมจะยินดีมากๆไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับผม